สวัสดีครับวันนี้พามาที่โรงทำเส้นขนมจีนนะครับของป้าลัยนะครับ ที่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ มหาสารคาม ครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์สำหรับตีแป้งนะครับ ในขั้นตอนแรกก็จะทำการ ตีแป้ง ให้เหนียวก่อนนะครับโดยที่มีการผสมน้ำครับ ใช้มอเตอร์ในการตีนะครับ ก็จะมีฝาปิดนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันตัวเนื้อแป้งไม่ให้กระเด็นออกมาด้านนอกนะครับก็เป็นถังสแตนเลสนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นถังสแตนเลสเช่นเดียวกันนะครับก็จะตีแป้ง ให้ มีความเหนียวนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ฉีดตัวเนื้อแป้งเนี่ยไปที่หม้อต้มได้นะครับ นะครับมา ผ่านสาย นะครับท่อยางนะครับแล้วก็จะมีโซ่นะครับ เพื่อที่จะ ล็อกตัวหัวฉีดนะครับซึ่ง น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับหม้อต้มก็เป็นหม้อสแตนเลสนะครับ ต้มด้วย ถ่านด้วยฟืน ธรรมดานะครับบ้านเรานะครับ ไฟค่อนข้างแรงเลยนะครับ นี่ครับ หม้อขนาดใหญ่นะครับเป็นหม้อสแตนเลสนะครับน้ำเดือดมาก เสร็จจากการ ฉีดตัวแป้งนะครับ ไปที่หม้อต้มก็จะมาล้างที่ บ่อนะครับสองบ่อแล้วก็ มาพักเส้นขนมจีน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ นี่ครับ จัดให้เป็น อ่าเป็นเส้นอย่างเงี้ยนะ นะครับม้วนเป็นเส้นแบบนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูตรงนี้กันนะครับก็ ถ้าภาษาอีสานก็แบบเป็นติ้วนะครับเป็นติ้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นเส้นที่มันขาดนะครับแต่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมชอบเส้นแบบนี้นะครับอร่อยนะครับ อืม นี่ครับ เส้นที่ทำการ ม้วนแล้วนะครับม้วนมาเป็นติ้วเป็นติ้วอย่างนี้นะฮะ อันนี้ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรนะแต่ว่าผมเรียกเป็นติ้วเป็นติ้วอย่างนี้นะ ก็จัดเรียงไว้เป็น เป็นกระมังอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าเพื่อที่จะรอส่ง ครับ เสร็จแล้วก็ จะคลุมด้วย ถุงพลาสติกนะครับหรือว่าเป็น เป็นผ้านะครับไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเตรียมส่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ภายในโรงขนมจีนนะครับบ้านหนองโนนะครับเป็นโรงของป้าลัยนะครับ มีลูกค้ามาสั่งของแล้วครับ น่าจะมารับของแล้ว นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ